เอางี้แบบติดข้างนี้สูติดข้างนี้ แล้วมันยกไม่ได้ เราจะไม่ทำข้างนี้โดยการยกเด็ดขาด เราใช้การเคลื่อนที่ข้างนู้นแทนสมมติข้างนี้ติดผมใช้การจับเหนือหัวไหล่ครับ หันหน้าทางนู้น แล้วผมดึงเขาลงแบบนี้เพื่อยืด brachial plexus ตรงนี้ก่อนแล้วให้เขาอ่ะ ยกมือข้างนี้ขึ้น เคลื่อนที่ข้างนี้แทน เอางี้นะเขาอยากจะขยับข้างนี้แต่เขาขยับไม่ได้เพราะเขาเจ็บผมเลยใช้การยืดระบบประสาทเขาตรงนี้แต่ให้เขาเคลื่อนที่ฝั่งนี้เพื่อให้ร่างกายมัน reset ใหม่ว่าแขนน่ะมันเคลื่อนที่ได้เท่ากัน เพื่อปลดล็อกสิ่งที่เขาคิดว่ามันล็อก สิ่งที่มันเจ็บอยู่เราเคลื่อนมันใหม่หันหน้าตรงกลางหันหน้าตรงกลางตอนที่พี่ดึงแบบนี้นะ ให้ออกแรงดึงสวนทางพี่ไป หมายถึงว่าดึงสวนไม่ให้พี่ดึงลง
ดึงกลับหลัง
ล้างไปอย่างนี้นะโอเค ดึงอย่างนี้นะปล่อยทีนี้ตอนที่พี่ดึงใช่ไหมดึงแขนสวนใช่ไหมหันหน้าทางนู้นด้วย ทำไมกลับมานะทำพร้อมกันนะ ดึงด้วยอันนี้สองทิศทางอันแรกคือผมดึงตรงนี้ ก็จะยืดแล้วเขาเก่งไหล่ต้านใช่ไหมอันที่สองคือเขาหันหน้าด้วยสองทิศทางนะอันที่สามคือตอนที่ผมดึงให้จับแขนแล้วหมุนขึ้นแบบนี้ แล้วหมุนกลับ
คือหมุน
ผายมือออก
ใช่แล้วหมุน
ผายมือไป
อ่ะเอาใหม่นะอยู่ตรงกลาง หันหน้า ยกแขนด้วย
ยกแขนด้วย
แขนด้วยเอาใหม่กลับมา เอากลับหน้าด้วยกลับหน้าด้วย เอาใหม่ไป
ยกแขน
ยกหมุนดิยกหมุน
ทำพร้อมกันทำพร้อมกันเอาใหม่ไป
หมุนแขนหมุนแขน
เอาใหม่ ทำแบบนี้ครับหนึ่งเลยผมยืดกลุ่ม ระบบประสาทตัว cervical plexus คือเส้นประสาทจากคอแล้วก็แตกแขนงมาเป็น brachial plexus มาเป็น radial nerve มาเป็นต่างๆซึ่ง พอผมกระตุ้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับร่างกายเขาจะถูกยืดเพื่อระบบประสาทจ่ายมันดีขึ้นอย่างที่สองคือเนื่องจากเขาขยับไม่ได้ยิ่งไปฝืนนวดจะยิ่งเจ็บเราใช้การขยับฝั่งตรงข้าม ของจีนจะมีเทคนิคหนึ่งคือเจ็บฝั่งไหนฝั่ง เข็มฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะแก้อาการฝั่งนั้นได้ คือสมมติว่าเจ็บฝั่งเนี้ย เขาอาจจะฝั่งฝั่งนี้หรือฝั่งฝั่งนี้แต่เคลื่อนที่ฝั่งนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วกล้ามเนื้อของเรามันจะมี arm line chain มันจะวิ่งจากมือเนี่ยครับวิ่งผ่านหน้าอก แล้วก็เชื่อมหน้าอกอีกฝั่งแล้วมาลงแขน แล้วทุกครั้งที่เคลื่อนที่แบบนี้ ไอ้อกฝั่งนี้ก็ถูก
อ้าวแล้ว ถ้าในกรณีติดในองศา ที่เลยเดลตอยขึ้นไปซุปเปอร์
แก้ได้ทั้งหมดครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าระบบประสาทที่สั่งในแขนเนี่ยมันจะผ่าน brachial plexus เรากระตุ้น brachial plexus แล้วเราก็กระตุ้นการสั่งการของ motor control ของฝั่งนี้ยังไงการไหลก็จะดีขึ้น แม้กระทั่งต่อให้ไหลไม่ติดด้วยนะถ้าแบบนี้เสร็จการยกแขนจะลื่นขึ้น เดี๋ยวผมทำข้างเองไม่กี่ทีลองยกแขนดูรู้หันหน้าทางโน้นครับดึงแขนด้วย
วางแขน
หมุนแขนด้วย
หมุนแขน
หมุนกลับ หันหน้ากลับมาด้วยเอาใหม่ไปต่อ ทำพร้อมกันได้ไหมให้มือกับแขนหมุนพร้อมกัน อันนี้อย่างแรกคือ
เวลาขึ้นขึ้น
ต้องเรียนระบบประสาทก่อน
เวลาลง
คือทำจนกว่าเขาดีขึ้น
ไม่ครับทำประมาณ3 วันจนกว่าเขาจะ smooth ระบบประสาทมันถูก reset ใหม่
ขึ้นหายมือออก ลงคว่ำมือ
อ้าวหมุนกลับมาทำไมไป
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
นี่ไงเดี๋ยวหมุนแล้วก็ผายมือไปเลย
เชื่อไหมเดี๋ยวพอนอนไอ้ที่พูดอย่างเงี้ยทำไม่ได้ทุกคน
ไม่ได้เหมือนกันใช่
อ่ะนั่ง
เอ้ย
เรายกแขนข้างนี้ดู
ยกแขนเท่าไหร่
เอาลงเรายกข้างซ้ายดู ความรู้สึกสั่งการต่างกันไหม
อันนี้เช้าอ่ะอันนี้
รู้สึกใช่ไหมว่าอันนี้มันเร็วกว่าลองทำแขนพี่เขาดูครับ เทคนิคเมื่อกี้เลย
ฝั่ง
ยังไงแขนต้องดีขึ้น
ทำดึงฝั่งที่ดี
ดึงฝั่งที่เจ็บ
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 เคลื่อนไหวสิ่งเคลื่อนไหวฝั่งที่ดี
หมอคนเดิมหมอคนเดิม
ฝั่งที่เจ็บ
อันเนี้ยผมเจ็บ
ดึงฝั่งนี้งั้นดึงฝั่งนี้แล้วให้ดึงฝั่งนู้น
อันเนี้ยผมเจ็บ เพราะว่าผมเดินขึ้นไปปุ๊บ
หายขึ้นอย่างนี้นะ
เนี่ยรู้สึกล้างลองทำดู
เจ็บเดลตอย ล้าง
ยังไงก็ดีขึ้นร้อยทั้งร้อย